สวัสดีครับผมดีเจจระเข้นะครับรักผมก็กดไลค์เกลียดผมก็กดแชร์ ถ้าชอบผม ก็กด subscribe <laughs> มีใครดูยังวะเดี๋ยวมีใครดูตอนนี้เดี๋ยวอยู่ร้านพี่บิ๊กนะครับไม่ได้ถ่ายคลิป นาน ติดเหลืองนาน นะฮะเดี๋ยวมาดูโนวาเสร็จละ นี่ ไม่ได้ถ่ายตอนประกอบให้นะครับ ตอนนี้ เพิ่มเป็นลูกไซส์ แดดไซส์50ไซส์50นะครับลูกไซส์100ไม่มีของหมด ก็เลยคว้านเป็นไซส์50นะฮะตอนนี้พี่บิ๊กก็โทรมาบอกว่ารถเสร็จแล้วนะครับ ของมาแต่วันไหนแล้วพี่
วันจันทร์
มาวันจันทร์วันนี้วันไหน
นี่วันไหน
วันนี้วันพุธนะครับ คือถึงวันนี้หมูวันเลยนะแบฮะแล้วหมูวันไหนเป็นวันไหนเจ้านะ แล้วตอนนี้พี่บิ๊ก รถมันแรงไปหน่อย
เราการเกียร์รุดอ่ะ
กันเกียร์ขาด กันเกียร์ขาดครับโอ้โห
นี่จะออกนะ
ตบ ตีนหนัก ตีนช่างบิ๊กหนักครับ เดี๋ยวเชื่อมก่อน โอเคเดี๋ยวมาดูครับเชื่อมไอ้กันเกียร์นะครับหลายคนถามหาโนวา นะครับเพิ่งเสร็จตอนแรกนึกว่าอะไรยังไม่มานะครับเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวน่าจะ ลองถ้าไม่มีปัญหาน่าจะเอากลับแล้ว ออกสตาร์ทเรียบร้อย ออกกันแบตเนาะ นี่เชื่อมคารถนะครับที่สตาร์ทไว้เนี่ยกันแบตมันพังนะครับเพราะว่าเราจะ เชื่อมคารถเลยเนี่ยดู ควันมาแล้วนะควันมานะ โอเคเอาตะลุกแกง เชื่อมแล้ว น้ำหมด เรียบร้อย
เดี๋ยวตีออกมาเชื่อมเลย เอาเชื่อมแล้วก็อยู่
นี่แต้มเฉยๆเดี๋ยวมาเชื่อมอีกรอบนึง เดี๋ยวแกะออกมาครับร้อนอยู่ เดี๋ยวแกะมาเชื่อมนี่แต้มไว้ก่อนเอาองศา รอแป๊บหนึ่ง พี่อันนี้พี่ทำอ่ะ
เอาไปเลือกกับตากับว่าแน่กะ
ออกอ่ะ
แล้วก็มันตากแดดไปแล้วมามันยุ่งเข้าไปรู้
เอาละ
กลายเป็นแง่ไปเสียว่ะ
เมื่อไหร่เข้าไปแล้วแบบ โอ้ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอสมายครับช่างนันกำลังส่งท่อมาให้อยู่ท่อสมายเป็นครึ่งใบ เดี๋ยวดูกันอีกทีครับ
เอาขึ้นไปแล้วไปสูตรดีกว่า
ฮะปลายสูตร
เออ
แกว่าใส่ปลาย
เอา แน่เดิมแต่หลังสูตรอ่ะ <laughs> เอาจะได้มีสามอย่างไง
แน่เดิมหลังสูตรมันยังไม่มีคนทำเนาะ
แน่
ทำยังไง
มีนะแต่ของเราไม่มีไง
มี อ๋อยังไม่ได้เอามาโชว์ครับมีแต่หน้าสูตร
ถ้ามันเหมือนกันมันก็มีอย่างไง
แต่ท่อที่ช่างนั้นมาให้ตอนนี้มันแนบใส่ปลายของตัวนี้ตัวที่ผ่า หายไปเอาใส่สมัยนึง
แต่สบายเลย
ช่างนั้นเขาส่งปลายเดิมมาพี่ เดี๋ยวดูอีกทีมันจะวิ่งหรือเปล่าว่ายังไง โอเค เดี๋ยวดูพี่บิ๊กทำ เอกกันเจีย
มันฮักก็ได้วะ
เนี่ยป่ะ แต่เก่านะเจีย
หน้าทีไปหน่อย มันเล้าใจเกินลองได้สองเกียร์ว่ะมันให้ลองเกียร์สามอ่ะ มันหมายกัน
ก็ซื้อใหม่ละพอละใจอะ ประหยัดงบ
ซื้อมาแม่ก็ซื้อได้เชื่อมครับ เฮ้อนะครับแท้เชื่อมโซ่อะ
นะครับจัดไป
แสบจ๋า
เซเว่นแล้วรู้
อันนี้ไม่เห็นกลัวยังอ่ะ
มันไหนกันไหมเลยหมอเอาเลยเป็นแกะหมอ
จะโซ่แล้วกันนะ
ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บอย่าง บ่ค่อยถนัดแน่มูเนี่ยเชื่อมแล้วก็
ไอ้กับแบบนั้นเลย
หมูไฟนะ ผมนี่ค่อยกลัวเฮ้ยหมูเกี่ยวกับไฟนะ โดนดูดบ่อย แหลบเลยอะ ไอหมูเครื่องจักรไม่เห็น เลยหมูอย่างนั้น แล้วเจียท่านจะดีอะ
ตัวเจือจะเปลี่ยนมันนะ
ดีดแบบ รุดมืออะดีดตกสติแบบ
ตอนแรกไอ้กลัวนะอีเกียนะ
เห็นเจียนี่น่ากลัวด้วย
ลำรุดมือเรานี่ตัวไข่ตัวมันเด้อ
แล้ว แจมใจแบบเจียน็อตแขว่งแบบแล้วก็เอา จำเข้าตังกู้เลยหรอ ถ้ามันเป็นโดนใส่คือกับกุ๊ก รีบดูกับวัดมือออก ก็น่าเหมือนกันละ เฮ้ยซานกลับไปเที่ยวก็ไอ้ไส้ก็แบบ ลุง10 ล้อมาแถม BR หรอ วันนั้นไม่มาแถม BR หรอ
อีร้อนไหนวะ
วันนั้นมันจอดแถมแล้วที่พี่อยู่ที่แถมโทรหาพี่เลย
อ๋อ ว่า
น่าจะเข้ามาหรอก ไข่ ไอ้ดุม สตันทำละไอ้นี่นิ่งเลย
หมื่นไง
กำลังกึกกับเพิ่น ลองเต็มสตรีมลอง
เอาเลย
ฮะ
เราตึ้งเกียร์สามเกียร์สี่อ่ะพอละ ไม่ต้องลากยาวจะอยู่ไหน
สลิงแง่วเลยเหรอ นักน้ำนักกับนักอะ
นั่นนะครับนักไปหน่อย
ชี้แง่วทำไม แอบ มันเลี้ยวแบบเลี้ยว
ป้าอันนี้เราต้องลองลูกแท้เกรดเอ
จะออกมาได้ออกสักเตือ
การหน่อยที่เขาจะเอาออกเลยเหรอ
ก็ได้เดี๋ยว
เป็นอยู่
ก็คิดแดงเนาะ
เดี๋ยวเอาบีนให้พอ เป็นความลับของพระเจ้า อันนี้ขนาดผมจะได้สาระกับ กิบนะ เบิกลูกกับแหวนนั่นไหน ราคาแบบลูกกับแหวนราคาบุยเต้ากัน เป้งเหลือก้าแหวนได้เป้งเหลือลูกเทียมที่เขาซื้ออ่ะ ที่ซื้อร้านจีนอ่ะ โอ้ย
แต่ฟันไปก็แอบอยู่แล้ว
ให้นกมกบานเนี่ย ลูกแหวนควานเนี่ย
ไหวอยู่แล้วไหวอยู่ แล้วลูกเกรดเอได้ลูกแต่
ลูกแท้นะฮอนด้าแท้เลยอะฮอนด้ากล่องอะ
ไหนลองอ่ะ
ลองแล้วกันไอ้มันหาของสักรอบวะ
เดี๋ยวไป ก็กลัวว่าไปเลย
จ้ามึงอ่ะ
เอาแค่หัวไอ้นี่ชอบอ่ะไอ้ลูกเนี่ยเขาชอบอ่ะ
สีนี่วะ
ไอ้ลูกเนี่ยชอบเลย
เปิดฟังเลยนะ
ใครชอบ
ลองใครแล้วนอกอ่ะ
ที่เป็นอย่างไปเลยนะ นะฮะ
ต้องไปยืนพูดเลยนะออกพี่
ยางอ่อนนะบ่ายนะ ยางอ่อนเหงา
นี่โคตรแรงเลยเก่าเลย
เกี่ยวแพทย์เกี่ยวแพทย์
อารมณ์ต่างกันเลยอะแต่ผมไม่ได้ขี่แบบเกียร์สามซุดอย่างนี้นะ
เพราะมันติดมันไง
อันเก่ามันให้อย่าติดมันหน่อยแล้วเนาะให้อย่าฮ้อนมากแล้วละ
เก่ามันเต็มต่อมันได้จูน
อันนี้แม่ง
มันเหรอ
ชิงว่า มึงว่าตอนที่มึงลองวันนั้นไหนดูแรงอะนะอันนี้แรงกว่าเดิมเว้ย โคตรแรงอะตอนนั้นมันแน่ลูกสูบมันน่าจะมีรอยหรือว่าจูนอาจจะไม่เต็มที่แต่ตอนเนี้ยมัน ผมรู้สึกว่ามันเข้ากับรถละ
จับมันเหรอ
แรงอะรู้สึกเหมือนแดดเลยอะ ตอนแรกที่ขี่แรกๆไม่รู้สึกไม่เหมือนแดดแต่นี่รอบลึกกว่าเดิม แล้วก็คาบูแน่จูนลงตัว แรงไอ้เหี้ยแรงออกตัวเมื่อก่อนออกตัวไม่ใช่อย่างนี้เนี่ย
<laughs> นี่
อันนี้เป๋เลยสัตว์ ไม่ได้เตรียมตัวมันจะแรงขนาดนี้ไงไอ้เหี้ยแม่งแรงแรงกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ คือเมื่อก่อนที่ลองก็ประมาณ 70% อ่ะตอนนี้ 90% 100ครับ ก็แรงก็แรง ตกเลย เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ลองไหม
ไม่
เดี๋ยวรอพ้นละอินเนาะ
เออ
รอพ้นละอินก่อนเดี๋ยวไม่อยากจะลองเยอะละเดี๋ยวไม่รถไม่ออกร้านสักทีนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับโนวาถือว่าเป็นแรงกว่าเดิมเยอะเลยตกใจอะตกใจ นี่ท่อช่างนันเลยนะฮะเดี๋ยวโฆษณาให้ก่อนโฆษณาให้แกก่อนเพราะว่าแกน่ะส่งมาให้อ้าวน็อตหายไปแล้ว
หามอ่ะไปกินขันเลยเหรอ
ไม่ได้ขันลืมขัน
เอ๊ะ
เดี๋ยวให้หาน็อตมาใส่ใหม่
น็อตแต่ง
นี่ท่อช่างนันปลายยก
โอ้ยเอาไปก่อน
เดี๋ยวถ่ายให้แกหน่อยนี่เดี๋ยวผมล้างรถเดี๋ยวประกอบเฟรมเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปอะไรให้อีกทีนึง นะครับถือว่าแรงแรงอะแรงจริงอะ อันนี้รู้สึกว่าแรงเลยตอนแรก ก็เลยเปิดบอกว่าทำไมโนวาทำไมไม่แรงวะก็เลยอยากวางเครื่องแบบแต่ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ โอเคของมันอยู่ต้นนี่แรงเลย ออกไฟแดงนี่สนุกเลยเนี่ย
อืม จับมันเนาะ
นี่ขนาดน้ำหนักเพิ่มนะครับ96นะไอชิบหายตกใจหมด <laughs> แม่แบบเวิร์กอะแต่ก็ชิวๆอะคุมรถได้อยู่แล้วอะ
นี่
ชิวๆอะ
<laughs> มันมาเหี้ยได้หรอมันมาเหี้ยได้
แต่ประเด็นอะคือไปยากคือผมไม่อยากขี่เต็มเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันจะอันนี้อีกเพราะยังไม่ได้ run-in นะครับเพิ่งประกอบเสร็จนะครับนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวค่อยมาดูสมายอีกทีนะครับ ถือว่าเดี๋ยว ล้างอะไรเดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะประกอบเนี่ยเฟรมตรงเนี้ยดู เฟรม
น้อยตัดก่อนนะ
ไม่รู้มันจะติดคาบูไหมมันน่าจะติดนะคาบูมันใหญ่นะครับ นะฮะไม่งั้นก็จะไปให้พี่น็อตเขามีเครื่องมือนะครับ จะไป เขาเรียกว่าอะไรตัด
โอ้นี่สุกเลยไอ้เหี้ย
สูบร้อนอ่ะ โอเคเดี๋ยวก็ว่ากันโนวาก็ขีดเล่นครับสองจังหวะ
ครับ
สั้นๆตกใจหมด
อืม
<laughs> ไม่ใช่ตกใจธรรมดาธรรมดา
<laughs>
เอาทุเรียนนะซื้อทุเรียนไหนเนี่ย
ขอส่งมือเลย
อ๋อ รอขยะทุเรียนเหรอ
อืม
ก็ส่งมือไปเยี่ยไก่ต่อนะ
เรียนได้ไหนเนี่ย
โอ้ขอส่งมือไม่ได้ว่ะ
เขียวด้วยนะ
โอ้ยได้
รอซุกแล้ว
โอ้ยแล้วมันสูงไปนะ
โอ้ต่อยป๊อกป๊อกป๊อกไปอ่ะต่อย
แม่ได้กินเออ ให้มันจิ้มมากเนี่ย
นะ เดี๋ยวดูสมาอยู่ในข้างในเดี๋ยวไปถ่ายเดี๋ยวค่อยถ่ายอีกทีอีกคลิปหนึ่ง นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวว่ากันโนว่าเดี๋ยวให้ขนไปทำชุดสีอีกทีแล้วก็ล้าง แล้วก็เสร็จเลย แล้วก็เดี๋ยวสมัยเดี๋ยว มีสปอนเซอร์จ่ายค่าล้อให้แล้วเดี๋ยวว่าไปอีกทีนะครับเดี๋ยวจะบอก ดีใจครับดีใจครับเงินไม่มีพอดีตอนแรกผมไปหาซื้อล้อขอบล้อสัก100-200นะครับพอดีมีลูกพี่ใหญ่แห่งเมืองเชียงใหม่ นะ มีโปรเจกต์ใหญ่ๆเลยแล้วก็โปรเจกต์ของเว็บแดงอีกแกซื้ออะไรให้นะครับเดี๋ยวค่อยมาเปิดเผยอีกทีนะครับ ว้าวโนวาไปก่อนครับวันนี้ครับ ไปแล้วครับครับ เดี๋ยวเลย